ทบทวนโอวาท ห้องแก้วสารพัดนึก วันอาทิตย์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2563 ถ้าเราสาวไปหาเหตุ แล้วเราจะพบว่า กิเลสอาสวะนี้เองที่สอนให้เราตระหนี่ ซึ่งเขาพยายามที่จะกันสมบัติของเรา ด้วยการทำให้เราเกิดความรู้สึกหวงแหนในทรัพย์ และวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิต หรือไม่ก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกขึ้นมาในใจว่า ถ้าเรามีน้อยกว่าเขา จะทำให้ฐานะทางสังคมของเรานั้นเปลี่ยนไป อีกทั้งยังทำให้เราเกิดความวิตกกังวลไปต่างๆนานามากมาย ซึ่งถ้าหากเราเชื่อตามกิเลสที่คอยบังคับอยู่ในใจ ก็เท่ากับเรายอมให้เขาเอาผังจนถาวร ที่ดำมืดยาวเหยียดมาใส่ไว้ติดอยู่ในกลางกาย อุปมาก็คล้ายกับไฟฟ้าที่เปิดสว่างไว้อยู่ตามเสาไฟข้างทาง แต่พอเขาดับสวิตช์ไฟทีเดียว ไฟฟ้าทั้งร้อยเสาหรือพันเสาก็ดับลงทั้งหมด แล้วมันก็มืดไปตลอดทางเลย นั่นหมายความว่า ชีวิตของเราก็จะต้องตกอยู่ในความมืดหรือความลำบากยากจนไปยาวนานเป็นร้อยชาติ พันชาติ หรือยาวนานยิ่งไปกว่านั้นอีก ซึ่งชีวิตที่ลำบากยากจนนั้น เป็นชีวิตที่เสี่ยงต่ออบายภูมิเป็นอย่างยิ่ง เพราะสิ่งแวดล้อมจะคอยอำนวยความสะดวกให้เราสร้างแต่บาปอกุศล ที่จะนำเราไปสู่มหานรกได้อย่างง่ายๆ ดังนั้น มันเป็นอันตรายมากนะลูกนะ แต่การที่ลูกๆทุกคนได้ตั้งใจสละทรัพย์ที่หาได้โดยยาก มาสั่งสมบุญกันในวันนี้ ความตระหนี่ที่อยู่ในใจก็จะดับหายไป และบุญนี้ก็จะได้ช่องสว่างพลึบเข้ามาในกลาง เป็นดวงสว่าง เป็นดวงใสสว่างติดไปหมดทุกๆกาย แล้วก็จะส่งผลทำให้เราได้สมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมี ที่แม้เราจะหนีปีนขึ้นต้นไม้ไปก็หนีสมบัติไม่พ้น ซึ่งอย่าว่าแต่ต้นไม้เตี้ยๆเลย แม้เราจะหนีขึ้นไปบนยอดเขา ก็ยังหนีไม่พ้นเลย และเมื่อถึงคราวที่เราจำต้องละจากโลกนี้ไป บุญก็ยังตามไปส่งผล ทำให้เราได้มีทิพยสมบัติอยู่บนสวงสวรรค์อีก จนกระทั่งถึงคราวที่เราจะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ยังหนีสมบัติ และหนีความรวยไม่พ้น เพราะมันติดเข้าไปอยู่ในกลางกายของเราแล้ว ซึ่งถ้าหากเรามีหัวใจอัศจรรย์ เราก็จะได้สมบัติอัศจรรย์ และถ้าใจของเราอยู่เหนือธรรมชาติ เราก็จะได้สมบัติเหนือธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ทรัพย์ในโลกมนุษย์ นอกจากเขามีไว้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตแล้ว เขายังมีไว้สำหรับสร้างบารมีด้วย แต่ไม่ใช่มีเอาไว้เพื่ออวดกัน ข่มกัน หรือเพียงเพื่อความอุ่นใจว่า เรามีเท่าเขา หรือมากกว่าเขา เพราะทรัพย์ไม่ใช่เป็นเครื่องปลื้มใจเท่านั้น แต่เป็นอุปกรณ์ที่มีไว้สำหรับสร้างบารมีของเรานะลูกนะ
สาธุ
พุทธศักราช 2545 เหลือเชื่อ แต่จริง
ในกาลครั้งหนึ่ง มีเรื่องเหลือเชื่ออย่างน้อยก็สองครั้งบังเกิดขึ้น ครั้งแรกก็คือ สมัยหนึ่ง เกิดทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพง แผ่นดินแตกระแหงเพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดความเดือดร้อนไปทั่ว เศรษฐกิจตกต่ำยิ่งกว่าปัจจุบันหลายเท่า แต่มีบุคคลท่านหนึ่ง ได้สละอาหารมื้อสุดท้ายของชีวิตตน เพื่อมาต่อชีวิต ให้กับบุคคลอีกท่านหนึ่ง ความเหลือเชื่อครั้งที่สองก็คือ ผลบุญนั้นได้ส่งผลให้ท่านได้มาเป็นมหาเศรษฐี มีสมบัติมากมายสุดขนานับจนตักไม่พร่อง ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นความจริง
เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่สมัยหนึ่งเกิดทุกพิกภัย ยากไร้ทั่วทั้งแผ่นดิน เมื่อเศรษฐกิจก็ตกต่ำต่ำกว่านี้ หลายเท่า มีครอบครัวหนึ่งนั้นเอา ข้าวเปลือกเคล้าเข้ากับโคลน ฉาบทา ฟ้าเรือนทั่วบ้านดังวิมานทิพย์เยา ตื่นแต่เช้าก็เอาข้าวเปลือกเคล้าโคลนแช่ทารา ปั๊มโป๊กปึกปึกโป๊กปึกปึกปึก ปึกปึก ตำข้าวเปลือกเลือกเอาแต่เมล็ดข้าว หุงเพื่อกินตอนเช้า ตำโป๊กปึกปึกโป๊กปึกปึกปึก ปึกปึก ตำข้าวเปลือกเลือกเอาแต่เมล็ดข้าว หุงเพื่อกินตอนเช้าเลี้ยงชีวิตของตนเอง จนเหลือมือสุดท้ายก่อนสายพระบิณฑบาต ตัดสินใจเด็ดขาด ใส่บาตรพระทันที เพราะถูกเนื้อนาบุญ บุญคำจุนรวยทรัพย์ทุกชา ศทรัพย์ไม่เคยพินาศด้วยอำนาจภัยใดๆ เพราะถูกเนื้อนาบุญ บุญคำจุนรวยทรัพย์ทุกชาติ ทรัพย์ไม่เคยพินาศด้วยอำนาจภัยใดๆ ชาติสุดท้ายเกิดมา ชื่อว่าเมธกะเศรษฐี ท่านมีสมบัติมากมาย ตักจนตายทรัพย์ไม่เคยพร่องเลย เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง